สวัสดีครับ GBYMB วันนี้เราจะมาเล่นเกมภายนอกภายในกันนะครับ เมื่อโชว์คำศัพท์ขึ้นมาให้ทายว่าเป็นภายในจิตใจ หรือว่าเป็นภายนอกจิตใจ เราจะมาดูสาธิตจาก YMB ยิ้มและ YMB สั้น
ยิ้ม เป็นภายนอก
สันติสุขเป็นภายใน
เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ 1 2 3
ความโกรธ
กินข้าว
แกล้งเพื่อน
เสื้อผ้า
โควิด-19
การบังคับตน
ขี้หู
วางใจ
กางเกงใน
เด็ก GBYMB
ความรับผิดชอบ
ความดี
ส้มตำ
สำนึกผิด
ความบาป
ความยำเกรง
รักพระเจ้า
กลับใจใหม่
เรามาดูเฉลยคำตอบกันนะครับ
ยิ้ม เป็นภายนอก
สันติสุข เป็นภายใน
ความโกรธ
ภายในภายนอกอย่างเดียวได้ไหม
เป็นภายนอก
กินข้าวภายนอก
แกล้งเพื่อนเป็นภายนอก
เสื้อผ้าเป็นภายนอก
โควิด-19 เป็นภายนอก
การบังคับตนเป็นภายใน
กางเกงในเป็นภายนอก
วางใจเป็นภายใน
ขี้หูเป็นภายนอก
เด็ก GBYMB เป็นภายนอก
ความรับผิดชอบเป็นภายใน
ความดีเป็นภายใน
ส้มตำเป็นภายนอก
สำนึกผิดเป็นภายนอก ภายใน
ความบาปเป็นภายใน
ความยำเกรงเป็นภายใน
รักพระเจ้าเป็นภายใน
กลับใจใหม่เป็นภายใน
ข้อท่องจำประจำสัปดาห์นี้คือ
เพราะพระยาเวห์ไม่ได้ทอดพระเนตรเหมือนที่มนุษย์ดู เพราะมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรจิตใจ 1 ซามูเอล 16 ข้อ 7
ขอส่งคำทักทายมาถึงชาว GBYMB ทุกคนนะคะ วันนี้อยากแบ่งปันเรื่องสั้นๆในพระคัมภีร์เดิม ช่วงที่อิสราเอลเข้าแผ่นดินพระสัญญา แล้วก็เริ่มตั้งรกรากในแผ่นดินพระสัญญานั้น พวกเขาปกครองโดยพระเจ้าทรงเลือกและก็แต่งตั้งผู้รับใช้ของพระเจ้า ขึ้นมาตามสถานการณ์ตามวาระแห่งชาติ สมัยนั้นเราเรียกคนเหล่านี้ว่าผู้วินิจฉัย วันหนึ่งอิสราเอลก็รู้สึกอยากจะมีกษัตริย์เป็นของตัวเอง พระเจ้าก็ทรงตอบคำความปรารถนาของพวกเขา โดยเลือกซาอูลเป็นกษัตริย์ ซาอูลเนี่ยเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่บึกบึน สมกับเป็นนักรบ และก็เป็นนักปกครองได้สำหรับอิสราเอล ประชาชนก็พอใจมาก ก็ซาอูล กษัตริย์ซาอูลก็ปกครองอิสราเอลอยู่หลายปี จนวันหนึ่งกษัตริย์ซาอูลก็เริ่มไม่เชื่อฟังพระเจ้า ซามูเอลซึ่งเจิมซาอูลเป็นกษัตริย์ก็รู้สึกเสียใจมากกับชีวิตของซาอูล พระเจ้ามาปรากฏแก่ซามูเอล และก็บอกกับซามูเอลว่า อย่าเสียใจเลย เพราะว่าพระเจ้า ตัดสินใจที่จะถอดกษัตริย์ซาอูลจากการเป็นกษัตริย์แล้ว และก็ได้เลือก ชายคนหนึ่ง จาก ครอบครัวของเจสซี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในบุตรชายของเจสซี่นั่นเอง ก็ให้ ซามูเอลเดินทางไปเจิมตั้ง กษัตริย์องค์ใหม่ ซามูเอลก็กลัวมาก ก็บอกกับพระเจ้าว่าโอ้ไม่ เป็นไปไม่ได้ ถ้ากษัตริย์ซาอูลรู้เข้า โอ้เขาต้องโดนข้อหากบฏ และในที่สุด โดนประหารแน่ๆ พระเจ้าก็เลยวางแผนอันแยบยลให้กับซามูเอล โดยบอกกับซามูเอลว่า ให้เดินทางไปที่เมืองเบธเลเฮม แล้วก็ไปถวายเครื่องบูชาที่นั่น แล้วก็เชิญครอบครัวเจสซี่ คือเชิญเขากับลูกๆมาด้วยเพื่อจะถวายบูชา วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่จะทำให้ไม่มีใครสงสัยเลยว่าซามูเอลไปไหนติดต่อใคร ทำอะไร ก็จะเป็นซามูเอลก็จะปลอดภัย ซามูเอลก็ ตัดสินใจเดินทางไป ที่เมืองเบธเลเฮม เรื่องของเราวันนี้ก็เริ่มต้นขึ้นที่เมืองเบธเลเฮม เมื่อซามูเอลไปถึงที่จะถวายเครื่องบูชาร่วมกับครอบครัวของเจสซี่ ก็ได้มีโอกาส ได้รับการแนะนำ บุตรชายทั้ง7คนของเจสซี่ด้วย นี่คือลูกชายคนที่หนึ่ง ซามูเอลคิดในใจใช่คนนี้แน่แล้ว พระเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่ ฉันสงสัยว่า คนที่ภายนอกดูสูงใหญ่แบบนักรบ น่าจะเหมาะ เป็นกษัตริย์อิสราเอลนะ นี่คือลูกชายคนที่สอง ซามูเอลคิดในใจ ใช่คนนี้แน่แล้ว พระเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่ ฉันสงสัยว่า คนที่ภายนอกแต่งตัวเสื้อผ้ารองเท้า ยี่ห้อแบรนด์ดังๆเนี่ย น่าจะเหมาะเป็นกษัตริย์อิสราเอลนะ นี่คือลูกชายคนที่สาม ซามูเอลคิดในใจ ใช่คนนี้แน่แล้ว พระเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่ ฉันสงสัยว่า คนที่ภายนอก Dark Tall Handsome สูงหล่อจนสาวๆร้องกรี๊ด น่าจะเหมาะเป็นกษัตริย์อิสราเอลนะ นี่คือลูกชายคนที่สี่ ซามูเอลคิดในใจ ใช่คนนี้แน่แล้ว พระเจ้าตรัสว่าไม่ใช่ GBYMB สงสัยไหมว่า คนที่ภายนอกดูหน้าตาฉลาดฉลาด เก่งคณิตวิทย์ น่าจะเหมาะเป็นกษัตริย์อิสราเอลนะ นี่คือลูกชายคนที่ห้า ซามูเอลคิดในใจ ใช่คนนี้แน่แล้ว พระเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่ GBYMB สงสัยไหมว่า คนที่ภายนอกมีความสามารถ เก่ง หลายภาษามากมาย น่าจะเหมาะเป็นกษัตริย์อิสราเอลนะ นี่คือลูกชายคนที่หก ซามูเอลคิดในใจ ใช่คนนี้แน่แล้ว พระเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่ นี่คือลูกชายคนที่เจ็ด ซามูเอลคิดในใจว่า ใช่คนนี้แน่แล้ว GBYMB ก็คิดเหมือนกันใช่ไหมคะ ว่าน่าจะใช่คนนี้แล้ว เพราะเป็นคนสุดท้ายคนที่เจ็ดแล้วนะ แต่พระเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่ เอ๊ะ ยังไงกันแน่นะเนี่ย เรามาค้นดูซิ ใน 1 ซามูเอลบทที่ 16 ข้อ 7 แต่พระยาเวห์ตรัสกับซามูเอล และ GBYMB ว่า พระยาเวห์ไม่ได้ทอดพระเนตรเหมือนที่มนุษย์ดู เพราะมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรจิตใจ นี่น่าจะเป็นวิธีการคัดเลือกของพระเจ้าสินะ ซามูเอลจึงถามเจสซี่ว่า ท่านยังมีลูกชายอีกไหม เจสซี่ตอบว่าเขายังมีลูกชายอีกคนนึง แต่ว่าเขาเลี้ยงแกะอยู่ที่ทุ่งนา ซามูเอลก็ยืนกรานที่จะพบลูกชายคนนี้ให้ได้ ในที่สุดเจสซี่ก็เลยต้องพาลูกชายคนนี้ มาให้ซามูเอลดูตัว นี่คือบุตรชายคนสุดท้องของเจสซี่ เขาชื่อว่าดาวิด เขาดูเหมือนเป็นเด็กกว่าใครในจำนวนทั้งหมดเลย ผิวแดงๆ เป็นเหมือนวัยรุ่นมั้ง หน้าตารูปร่างก็ดูธรรมดาธรรมดา ไม่มีสีสันอะไรที่น่าดึงดูดหรือน่าสนใจ แถมเขาก็ไปเลี้ยงแกะอยู่ที่ทุ่งนา เป็นงานที่ไม่มีใครอยากจะทำเลยอ่ะ จะใช่คนนี้ไหม พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า จงลุกขึ้น เจิมเขาไว้ เพราะนี่คือคนที่พระองค์ทรงเลือก ซามูเอลก็เจิมดาวิดเพื่อจะเป็นกษัตริย์อิสราเอลคนต่อไปในวันหน้า นี่คือนาฬิกาอัจฉริยะ ใส่ทุกวันเวลาออกกำลังกาย ก็จะนับก้าวว่าได้กี่ก้าว สามารถเช็คการเต้นของหัวใจ รู้แคลอรี่ รู้ไขมัน และไม่ทราบแม้กระทั่งว่าเวลาเรานอนเนี่ย เรานอนอยู่ในเรานอนหลับได้ดีแค่ไหนในแต่ละวัน แล้วระหว่างที่กำลังเตรียมบทเรียนนี้ อนิจจานาฬิกาอัจฉริยะนี้ก็ตายสนิท เพราะแบตเสื่อม ฉันก็เลยวางมืออธิษฐานว่าพระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้างทรงยิ่งใหญ่และมีอิทธิฤทธิ์พระองค์ทรงทอดพระเนตร ได้ถึงจิตใจของดาวิด พระองค์ก็สามารถมองไปถึงกลไกของนาฬิกาเรือนนี้ได้ และฉันก็อยากจะใช้นาฬิกาเรือนนี้ออกกำลังกายในเช้าวันรุ่งขึ้น และขอบคุณพระเจ้า นาฬิกานี้ก็กลับเดินได้ ให้ฉันได้ใช้ในการออกกำลังกาย พระเจ้าทรงเห็นกลไก ภายในของนาฬิกาได้ พระองค์ก็ทรงเห็นไปถึงหัวใจของดาวิดได้ด้วยเช่นกัน ภายในหัวใจของดาวิด ที่พระเจ้าทอดพระเนตรเห็นคือ เขารักพระเจ้าหมดใจ ดาวิดรักพระเจ้าหมดใจ ดาวิดไม่ได้ถูกเลือกเพราะเขาเป็นคนดี ดาวิดถูกเลือก เพราะเขารักพระเจ้าจนหมดใจ มันต่างกันนะ ระหว่าง ถูกเลือกเพราะเป็นคนดี กับถูกเลือกเพราะเขารักพระเจ้าจนหมดใจ มันต่างกันยังไง ยกตัวอย่างเช่น GBYMB ไม่จำเป็นต้องรอเป็นคนดีก่อนแล้วถึงจะรักพ่อแม่ของตัวเอง แต่เรารักพ่อแม่ของเรา มาก แล้วเราจึงอยากจะทำดี จริงไหมคะ ดาวิดก็เหมือนกับเรา เรา ทุกวันนี้ เราก็อาจจะยังทำบาปอยู่ ดาวิดก็ยังเป็นคนบาป เมื่อเขารักพระเจ้าจนหมดใจ เช่นเหตุการณ์ตอนที่ดาวิดได้เป็นกษัตริย์แล้ว เขาทำบาปจนฆ่าผู้ชายคนหนึ่ง คือฆ่าสามีของเขา เพื่อที่จะเอาภรรยาของเขามาเป็น ภรรยาของตัวเอง เมื่อคนของพระเจ้ามาเตือนดาวิดว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยในสิ่งความบาปที่เขาทำไป เขาก็ได้กลับใจใหม่อย่างแท้จริง นี่แหละ พระเจ้าทรงรู้จักหัวใจน้อยๆของดาวิดว่าเขารักพระเจ้าจนหมดใจ พระองค์ทรงรู้ว่าในวันข้างหน้าแม้ดาวิดจะทำบาป แต่เพราะเขารักพระเจ้าจนหมดใจ เขาจึง พึ่งพระเจ้าที่จะทิ้งความบาปนั้นได้ เราเอง เหมือนมังคุด ที่รูปลักษณ์ภายนอกอาจไม่น่าดูสีคล้ำๆสกปรก ไม่เป็นที่นิยมหรือ popular เลย ไม่มีใครสนใจ แต่วันนี้ พระเจ้าทรงเลือก GBYMB ให้รู้จักกับพระองค์ ไม่ใช่จากรูปลักษณ์ภายนอก แต่พระองค์ทรงรู้จักเราภายในจิตใจของเรา และสำคัญก็คือ พระองค์ทรงรักเรา เมื่อเรามีพระเยซูในชีวิต พระองค์ก็ทรงประทานภายในคือจิตใจใหม่ที่ขาวสะอาด และพร้อมที่จะเชื่อฟังพระองค์ แม้ว่าเรายังทำบาป เรายังโกรธเกลียด ขี้หงุดหงิด อารมณ์เสีย ช่างโกหก ขี้เกียจ มีอะไรมากมายที่ยังเป็นความบาปที่เราทำอยู่ แต่เพราะจิตใจใหม่และความรักที่เรามีในพระองค์จนหมดใจ เราจึงสามารถพึ่งพระองค์ พึ่งพระเยซู เพื่อเราจะกลับใจใหม่จากความบาปได้ทุกๆวัน แล้วเราจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆวันในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรจิตใจของ GBYMB ทุกคนที่จะรักพระเจ้าจนหมดใจ และเมื่อเรารักพระเจ้าจนหมดใจ เราพลาดหรือเราพลั้งผิดอะไรไป เราขอโทษ ขอการยกโทษ พึ่งพระองค์และเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา ขอบคุณสำหรับจิตใจใหม่ที่พระเจ้าทรงประทานให้เรา จากบทเรียนวันนี้อยากจะสรุปด้วยศิลาที่ 9 ด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ทรงยิ่งใหญ่และมหิทธิฤทธิ์ให้เราทำท่านี้ด้วยกัน พร้อมท่องศิลา 9 ด้วยกันค่ะ พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ทรงยิ่งใหญ่และมหิทธิฤทธิ์
เมื่อเรามีพระเยซูในชีวิต พระองค์ก็จะทรงประทานจิตใจภายในที่ใหม่และสะอาดให้แก่เราค่ะ การบ้านของน้องๆ GBYMB สัปดาห์นี้คือ ให้ถ่ายคลิปหรือรูปภาพของเนื้อมังคุดว่าข้างในเป็นสีอะไร พร้อมท่องข้อท่องจำและอย่าลืมส่งกันมานะคะ